ต้มไข่อย่างกรอบพี่น้อง นกกระบอกหัวลงไป อืม มาเดี๋ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้เอ้า วงบินต่ำขึ้นมาเร็วเถอะวะ น้องวันนี้มา ต้มไข่อย่างเกาะอีกแล้วพี่น้องต้มไข่ต้มไข่ ต้มไข่ต้มหอยครับหอยขม กินกับแจ่ว แจ่วแจ่วแจ่วครับแจ่ว ปิ้งปลาดุกนะ อืม ไปจับหัวงานผมเลย กับข้าวเหนียวให้เก่าพี่น้อง อืม แจ่วหัวล้วน สุดยอด กว้างมาก ปิ้งปลาดุก ต้มไข่อย่างกรอบพี่น้อง อืม กรอบมันกรอบนะครับไปมาคำ อืม ผักกับผักแกงมันก็ ปูต้ม ลวกน้ำ อืม อืม ผักคือเก่า กินข้าวเฮือนหน่อยหรอก มือหันกวาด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  หันลงซื้อทั้งกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องไหม เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงนกเขานกกระบอกฮ้องไป กาเบ้ากาเบ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์ อยู่ทงไฮทงนาพี่น้องเอ้ยจะมีเลยเนาะ อืม อืมนก นกแต่ไม่ได้เพื่อให้เพื่อนมันมันก็บินส่วนฟานส่วนฟานเนี่ย อ๋อมันเคยพี่น้องไง คือสมัยตะกี้เสือหาตัวระบินไก่ก็ไม่ได้ อืม ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ จอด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 ของเขาสว่า ครัวขี้กระตื้อก็ได้ นกเขากุ๊กกู้ก็ได้ อะไร ได้หมดพี่น้องเอ้ยนก นกเขาทองกับกัวขี้กระตื้อกัวขี้กระตื้อ นกเขาสว่าเนี่ยจอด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 อยู่ครับ อืม อะไรก็ครับ โอ้ง่ายพี่น้อง นกกระโปกกระมาบ่เนี่ย เสียงกาเวาเวาบอนเหรอ อืมครับครับลอง อืม อืม มันคือเก่า อืมกูขี้ตื้อ นกเขาทองนกเขาตู้นกเขาไฟ นกเขาได้สามอย่าง นกเขาทองโคขี้ตื้อโคขี้ตื้อพี่น้อง นกเขาคอลายกู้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  นกเขาไฟคอล็อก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 ตัวน้อย มากินจะมาบอกเลยเนาะ <laughs> มันบอกห้องไงห้องน้ำมือเกย การตัวเบาอยู่ ละก็มาประดับขวดสิแล้วมัน เนี่ย หอยนวลเล็กๆ มาเลยตะกลาง มาละ ละเขามันจังยังกินกับก็กินกับเหรอ พักหลายอย่างกันละ มีความเพื่อนน้อยใจ อืมเอามากไม่กินเนาะวะ ให้ดอกแค่ที่อายบ่แค่ บ่แค่เนาะ เอ้า กินครบกวนแล้วก็พอจะมีแบบนี้กัน ช่วงนี้เพิ่นว่าหลายคนกินไข่ต้มเหรอเอ้าไข่ต้มไข่ต้มก็เลยกินไข่ต้ม ไข่ต้มไข่ยางมะตูมเนาะ นกกระยิบบัดนี้ อ่ะพี่น้องหนุ่มไทยกับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องครับ เอาซ้ำนี้แหละพอดีพองามเลยจะน้อยน้อยน้อยมันพอดี มันแกะเนี้ยอันนี้ก็น้อยน้อยเนาะครับเนาะ <laughs> ปาก เหลือแต่กลาง ไข่ก็หมดพอดีอ่ะหนุ่มไทยคือเก่ากับพี่น้องครับขอฝากไปรู้อยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับเบื้องแย่งหนุ่มไทยนะครับเด้อเบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ความเจ็บยาใดความใครยามีกับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คู่สู้คนครับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ